สวัสดีครับวันนี้นะครับหลายคนถามผมมาเยอะมากนะครับให้ทำรีวิวเกี่ยวกับไอ้เรื่องระบายไอต้นตีนเลยเนี่ย ผมทำไปหลายรอบมากแล้วนะครับวันนี้มันปัญหาโลกแตกเยอะมากนะครับปูรูมันเยอะนะครับระบายไอ นะครับใส่ปล่อยทิ้งลงพื้นไม่ดีนะครับ ผมบอกเลยว่าปล่อยทิ้งลงพื้นนะครับมันจะทำให้สะอาดกว่านะครับไม่เลอะกว่านะครับอย่าไปเชื่อเลี้ยงเทอร์โบเทอร์โบควยมันปัญญาอ่อนครับผมทำรีวิวไปให้ไปดูตั้งหลายรอบแล้วเกี่ยวกับระบายไอนะครับเดี๋ยวคราวนี้ให้ดูอีกหนึ่งคันชัดๆนะครับว่าปล่อยระบายไอไม่มีผลเสียต่อเครื่องยนต์เลยนะครับคันนี้นะครับดูนี่นะครับเห็นไหมครับ แห้งกริบนะครับเห็นไหมครับ มันจะไม่เยิ้มนะครับเห็นไหมมันจะไม่แฉะเลยนะครับ มันจะสะอาดไอ้คันนั้นหรือหลุดหลุดยัง มันแฉะไม่นำเนี่ย นี่นะครับคันนี้เป็นรถวัยรุ่นนะครับนี่ยืนข้างผมอ่ะหนูมาพี่ดินี่นะครับเจ้าของรถนะครับ ปล่อยระบายไอทิ้งแต่กี่โลลูก หมื่นโลนะครับนี่เป็นรถวัยรุ่นเนี่ยด้านหลังผมเนี่ยนะครับอ่าใส่ชุดอินเตอร์แต่ไรแต่ไม่ได้อุดนะครับเห็นยังครับว่าเขาปล่อยตั้งแต่หมื่นโลตอนนี้วิ่งเท่าไหร่ แปดหมื่นกว่าโลนะครับรถไม่เป็นสตีเลยเลยนะครับปกติใช่ไหมอ่าแล้วไอดีเขาเห็นไหมครับชัดๆมันไม่เยิ้มเห็นไหมครับนี่มันไม่เหนียวนะครับ มันไม่เกิดคราบเกาะหนาเพราะว่าระบายไอมันมาเกาะเขม่าที่ผมบอกครับที่ผมรีวิวหลายรอบว่าทำไมมันถึงเป็นแตงเมนะครับเพราะระบายไอมันมาเจอกับเขม่านะครับนี่ดูของเขาเนี่ยมันก็เป็นฝุ่นธรรมดาเนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับอ่าเห็นไหมครับเขาทิ้งระบายไอนะครับลงพื้นนะครับไม่มีผลต่อเครื่องยนต์ใช่ไหมไม่มีผลต่ออะไรเลยนะครับทิ้งลงไปเฉยๆนะครับเนี่ยมันจะแห้งนะครับมันจะเป็นฝุ่นนะครับมันจะเป็นคล้ายๆท่อไอเสียเลยนะครับแต่วันนี้เขาก็มาอุดนะครับเพื่อที่จะให้มันขาวไม่ต้องสกปรกอีกต่อไปนะครับฟังอาจารย์นะครับระบายไอทิ้งลงพื้นไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรกับเครื่องยนต์นะครับทิ้งได้เลยสภาพก็จะประมาณนี้นะครับ